เอาละครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่นายขยี้โกโกโกก็เป็นยังไงกันบ้างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับอินเตอร์มิลานที่ผมแนะนำไปบอกเลยว่าอิ่มๆกันทั่วหน้าเลยครับส่วนในบ้านในครอบครัวของพวกเรานั้นอิ่มๆจุกๆกันยิ่งกว่านี้อีกครับเพราะว่ามีแต่ผู้เชี่ยวชาญเต็มไปหมดเลยฮะถ้าเกิดใครอยากเจอผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วครับมีผู้เชี่ยวชาญรอให้คำแนะนำอยู่และแน่นอนในวันนี้ผมก็มาคัด4ทีมดีทีมเด่นเหมือนเช่นเคยบอกเลยว่าคัดเน้นๆมาให้แล้วไปกันที่คู่แรกในศึกแชมเปี้ยนชิพกันดีกว่าก็เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของสวอนซีเนี่ยเปิดบ้านเจอกับพรีมาสผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนั้นก็ต้องบอกได้เลยครับว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับชนะไป2นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไปอีกคนละ2นัดเหมือนกันเป๊ะเลยและการมาเจอกันของทั้งสองทีมในตอนนี้ก็ต้องบอกกันเลยครับว่าค่อนข้างจะสู้ขี้สูสีกันพอสมควรแล้วครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวเจ้าบ้านอย่างสวอนซีมากกว่าเพราะว่าเขาให้มาเนี่ยไม่ถึง1ดีเลยไปกันที่คู่ที่2ก็เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของโคเวนที่เปิดบ้านเจอกับพอร์สมัธก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานั้นเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับชนะไป 2 นัดแพ้ไป 3 นัดเหมือนกันทั้งคู่เลยและวันนี้ด้วยสิ่งที่เขามีมาให้ครับก็ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเวนที่เนี่ยดูดีกว่าเกือบหนึ่งครับผมก็ต้องบอกได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยยังเชื่อใจเจ้าบ้านได้อยู่ครับแม้ว่าเขาจะเพิ่งแพ้มา 2 นัดล่าสุดก็ตามแต่ว่าทางด้านของพอร์สมัธเนี่ยก็ดูแล้วอันดับน่าจะต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วครับผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเกมในบ้านไปกันต่อที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์ผลงานโดยรวม 5 นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนี้ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าในรายการนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครเหมือนกันทั้งคู่เลยนะบาร์ซ่าเนี่ยชนะไปแล้ว 4 นัดครับเสมอ 1 นัดส่วนทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับชนะไป 3 นัดเสมอไป 2 นัดยังไม่แพ้ใครทั้งคู่เลยแต่ว่าครับแม้ว่าผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของดอร์ทมุนด์จะดูดีมากสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าผลงานโดยรวมของดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฮะชนะมา 3 นัดแพ้ไป 2 นัดแล้วครับส่วนทางกับทางบาร์เซโลนาเลยครับที่ยังไม่แพ้ใครเลยชนะ 4 เสมอ 1 อยู่และในวันนี้เนี่ยบาร์เซโลนาเป็นเจ้าบ้านครับบอกได้เลยว่าเหนือกว่าทางด้านดอร์ทมุนด์อยู่เยอะมากๆครับและสิ่งที่เขามีมาให้คือ 1 กับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยวันนี้ขอไปอยู่กับบาร์เซโลนาได้ครับไปกันที่อีกคู่ครับคู่สุดท้ายนี่คือ 2 ทีมตึงเลยครับเพราะว่า 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยไปเอเชครับที่ตอนนี้คว้าแชมป์ลีกไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย5 นัดที่ผ่านมาครับชนะรวด 5 นัดเลยส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าเองก็ไม่ต่างกันละครับโอ้โหผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานี่ก็คือชนะ 5 นัดรวดเหมือนกันเป๊ะเลยและต้องบอกได้เลยครับว่าเจอกันในวันนี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับแอสตันวิลล่าเองก็คงจะมีดีพอตัวแล้วครับไม่งั้นไม่มาถึงรอบนี้อย่างแน่นอนครับแต่สิ่งที่เขาให้มาก็คือเปเชดูดีกว่า1กับอีกนิดหน่อยครับผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวเปเชอยู่นะเพราะว่าปีนี้รู้สึกเปเชจะเล่นดีมากๆเลยนะ